สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับว่าเราสามารถไปหาซื้อวัวพันธุ์พื้นเมือง หรือวัวไทกี้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหน ราคาประมาณเท่าไหร่ จากที่ผมเคยนำเสนอคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็จะมีคนถามมาเยอะว่าเราสามารถไปหาซื้อวัวพันธุ์พื้นเมืองได้ที่ไหนนะครับ โดยเฉพาะพวกวัวไทกี้วัวกระโดนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาได้ยากแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางในการหาซื้อในการเลือกซื้อวัวพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งวัวผมที่อยู่ในฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นการซื้อทางออนไลน์นะครับ ไม่ได้ไปดูตัวจริง สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ โดยข้อดีของการสั่งซื้อทางออนไลน์ ก็คือว่าเราไม่ต้องไปดูที่ฟาร์ม หรือไปดูที่คอกนะครับ เราก็สามารถหาดูข้อมูลนะครับ ตามเพจต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเพจ Facebook นะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมี Facebook อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ตามเพจต่างๆ ที่เขา ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ ให้คนเลี้ยงวัว เอาวัวมาโพสต์ขาย เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่า วัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ เราก็เลือก ดูวัวที่เราพอใจนะครับ ที่เขามาขายถูกใจเรา เราก็สามารถสั่งซื้อหรือแชทไปสอบถามได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นวัวที่ผมซื้อมานะครับนี่เป็นวัวพันธุ์พื้นเมือง ก็ซื้อทาง Facebook เช่นกันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้ลูกเพิ่มแล้วนะครับ ก็สั่งซื้อทาง Facebook เช่นกัน ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มต่างๆนะครับ กลุ่มที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ กลุ่มคนเลี้ยงวัวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วก็กลุ่มคนรักวัวไทยเลือดร้อยหรือวัวกระโดนนะครับ ซึ่งสองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มี คนเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมาโพสต์ขาย ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ จะมีคนมาขายจำนวนมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มวัวควายขอนแก่นภาคอีสาน กลุ่มคนรักวัวควายภาคอีสานเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ก็จะมีความหลากหลายครับ มีมีวัวหลายชนิดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนเลี้ยงวัว รักวัวเมืองโคราช แล้วก็กลุ่มบุรีรัมย์เมืองวัวสวยควายงามอันเนี้ยสองกลุ่มนี้ก็จะมีวัวที่หลากหลายเช่นกัน เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะดูจากหกกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับ ในการเลือกซื้อวัวนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ผิดหวังนะครับ มีวัวจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่อันนี้ก็เป็นวัวที่เขาโพสต์ขายในกลุ่มนะครับ เป็นวัวแม่ลูกราคาไม่แพงนะครับ ราคา สองหมื่น กว่าบาทเองนะครับ เห็นไหมครับ ถูกๆเองนะครับ ก็หาดูได้นะครับ ถ้าถูกใจก็ซื้อนะครับ หรือสองตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่สองโคมนี้โคมหนึ่งนี่สาม สามหมื่นสาม อีกโคมหนึ่งประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เราก็ดูเอานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นวัวสาวน้อยก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ไม่แพงไหมครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เช่นวัวตัวนี้นะครับ เป็นวัวแม่แยกลูกนะครับ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวแม่ลูกราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ ตัวแม่ นี่ครับนี่ก็จะเป็นการโพสต์ขายครับเราก็สามารถไปดูถ้าเราชอบเราก็แชท ถามส่วนตัวได้นะครับอันนี้ลักษณะของวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ โคมละประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นวัว งัวตัวเมียงัวสาวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับราคาไม่แพงครับวัว ครับอันนี้ก็จะเป็นวัวแม่ลูก สองหมื่นสี่พัน นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับราคาไม่แพง ส่วนตัวนี้ งัวแม่ลูกเช่นกันราคา สองหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับ ตัวนี้แพงหน่อยนะครับเนื่องจากว่าแม่แม่ตัวสูงก็ราคา สามหมื่นหกพัน ครับอันนี้จะเป็นวัวไทยกลางนะครับแม่ลูก สามหมื่นหกพัน อันนี้ก็เช่นกันครับเป็นราคา สามหมื่นหกพัน ตัวนี้น่าจะเป็นลูกมันสวยนะครับมันเลยแพงครับแม่อาจจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าลูกสวย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า ปัจจุบันนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีด้านการสื่อสารนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปดู ไม่ต้องขับรถไปดูวัวที่ที่ฟาร์มที่คอกครับเราก็สามารถดูผ่านทางออนไลน์นะครับเราก็สามารถเลือกแล้วก็เปรียบเทียบราคาได้เลยนะครับอันไหนชอบ เราก็แชทไปถามส่วนตัวนะครับถ้าดูภาพไม่ชัดเราก็ให้เขาส่งวิดีโอมานะครับซึ่งผม ผมซื้อมาผมก็ให้เขาส่งวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับว่า มันตรงตามภาพไหมว่ามันมีตำหนิอะไรไหมนะครับ ก็ตกลงราคากันเสร็จแล้วก็มัดจำแล้วก็เอามาส่งครับอันนี้คือการสั่งซื้อนะครับคนก็อาจจะกังวลครับว่าเราจะโดนหลอกไหมถ้าเราสั่งซื้อทางออนไลน์ซึ่งเราไม่ได้เห็นตัวจริงก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคนขายนะครับก็ต้องรักษาชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า เขาหลอกเรานะครับเราก็โพสต์ขึ้นในกลุ่มเลยนะครับว่าซื้อคนนี้แล้วคนนี้หลอกเราเงี้ยเขาก็จะจัดการในกลุ่มเองนะครับ ส่วนลักษณะของวัวที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ถามว่ามันตรงปกไหมนะครับมันก็อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมเคยซื้อมานะครับก็ประมาณนี้นะครับคือในรูปอาจจะตัวใหญ่แต่พอเอามาแต่พอซื้อมาจริงอาจจะตัวไม่ใหญ่เท่ารูปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคนขายเขาก็ต้องถ่ายรูปให้ดูให้ดูสวยดูดีอยู่แล้วนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยซื้อมาก็ไม่มีปัญหานะครับก็คือคนที่ ขายเขาก็เอามาส่งตามนัดตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องรักษาชื่อเสียงของเขาด้วยนะครับถ้าเขาต้องการขายในระยะยาวนะครับอันนี้ก็ เลยมาแนะนำนะครับเพราะว่ามีคนถามมาเยอะนะครับว่าซื้อที่ไหนยังไงนะครับผมก็ตอบไปหลายคอมเมนต์แล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนถามมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เลยเอามานำเสนอเลยว่าเราก็สามารถหาซื้อได้ทางเพจ Facebook นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ทางจังหวัดอีสานใต้นะครับก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลพวกนี้นะครับจะมีวัวพวกนี้เยอะนะครับวัวพันธุ์พื้นเมืองเยอะเลยครับโดยเฉพาะพวกวัวไทกี้ วัวไทกระโดนนี่นะครับเยอะเลยนะครับก็เลยเอามานำเสนอนะครับเผื่อใครสนใจก็สามารถ สมัคร Facebook แล้วก็เข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ